สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Raiwin YouTube นะคะ วันนี้เราจะมาสอนทุกคนเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน IG กัน หรือว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ใน instagram กันนะคะ บางคนบอกว่าทำไมอัปเดตแล้วเปลี่ยนรูปโปรไฟล์ไม่ได้ เดี๋ยวทุกคนมาลองทำตามน้ำเลยเนาะ อันดับแรกนะคะทำเหมือนเดิมค่ะ ก็คือเข้ามาที่โปรไฟล์ด้านล่างของเรานะคะ ตามลูกศรเลย กดเข้ามา จากนั้นก็จะมาขึ้นหน้าแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็คือกดไปที่ แก้ไขโปรไฟล์ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นทุกคนก็จะเห็นนะคะคำว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เนาะ เราก็ทำการแตะเข้าไป แตะไปเลยค่ะ เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ ก็จะมีคำว่ารูปโปรไฟล์ใหม่ และก็นำเข้าจาก Facebook นะคะ สำหรับใครที่ต้องการจะนำเข้าจาก Facebook อันนี้ก็ อีกวิธีหนึ่งนะคะ แต่ว่าน้ำจะมาสอนแบบว่ารูปโปรไฟล์ใหม่เลย ก็คือนำเข้าจากอัลบั้มภาพของเรานะคะ ดังนั้นให้กดเข้าไปที่รูปโปรไฟล์ใหม่ค่ะ พอเข้ามานะคะ เขาก็จะมี ขึ้นรูปในอัลบั้มภาพของเรานะคะ แล้วก็ทำการเลือกเลยว่าเราต้องการจะใช้รูปไหน ใช้รูปไหนใส่เป็นรูป โปรไฟล์ของเรา ก็แตะไปเลยนะคะ แล้วก็ปรับเลย พอได้ดังนั้นแล้วนะคะ ทุกคนก็ให้มาที่ลูกศรด้านบนเลยค่ะ เข้าไป โอเคนะคะ แล้วก็ไปที่ลูกศรเหมือนเดิมค่ะ สีฟ้าด้านบน เขาก็จะบอกว่ากำลังประมวลผล จากนั้นก็กดเครื่องหมายถูกค่ะ ไม่ต้องเนาะ ตอนนี้ก็คือมันกำลังอัปโหลดอยู่เรียบร้อยค่ะ โอเค ไม่ต้องกดเครื่องหมายถูกนะคะ ทุกคน แต่ว่าถ้ามันไม่ไปก็กดเครื่องหมายถูกเลยค่ะ ตอนนี้ของน้ำก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะคะ เปลี่ยนแล้วรูปโปรไฟล์เปลี่ยน เรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ หรือว่าคนใด ยังเปลี่ยนไม่ได้ก็สามารถเมนไว้นะคะ เดี๋ยวคำถามไหนที่น้ำรู้น้ำก็จะตอบนะคะ แต่อันไหนไม่รู้น้ำก็จะ ขออนุญาตข้ามไปเลยเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นประโยชน์ต่อท่านใดก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ